สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐอย่างเช่นเคยครับ วันนี้เรา เอาพระ ยุคเก่าโบราณมาให้พี่น้องชมนะครับ องค์นี้เขาเรียกว่า เป็นพระเครื่อง ซุ้มกอนะครับเป็นซุ้มกอ ซุ้มกอองค์นี้เป็นซุ้มกอ เนื้อดินดำนะครับ กรุกำแพงเพชรนะครับ เพราะว่าขุดเจอที่กำแพงเพชรนะครับเขาจึงเรียกว่าเนื้อดำ พระซุ้มกอเนื้อดำ นะครับ จะมีลักษณะ ไม่มีลายกระดกนะครับ และ ก็จะ ไม่ค่อยเห็นพิมพ์เล็กพิมพ์กลางนะครับ จะเห็นแค่พิมพ์ใหญ่นะส่วนมากนะครับ ที่ว่าขุดเจอนะครับขุดเจอจริงๆอ่ะ ขุดเจอจริงๆที่ จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับเขาเจอ มีแค่พิมพ์เดียวครับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวผมก็ไม่ทราบนะว่าพิมพ์เล็กมีหรือเปล่าแต่ว่าตำนานเขาบอกว่า ขุดเจอก็แค่ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวครับ จะเป็นลักษณะการ เล่นนะครับ คือการราคาเช่าซื้อกันนะครับก็บอกว่า จะเล่น ถูกกว่า ซุ้มกอ ที่มีลายกระหนกนิดหนึ่งนะครับ ลายกระหนกจะแพงกว่านะครับเขาบอกอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่ทราบแล้วครับ เขาดูตาม ลักษณะองค์พระนะว่า ซุ้มกอเนี่ย ทำไมเขาจึงเรียกว่าซุ้มกอ เขาเรียกตาม ลักษณะขององค์พระคือคล้ายๆกอไก่นะครับ จริงๆแล้วองค์นี้สวยงามมากนะครับแต่ผมใช้ไฟส่องนะครับถ้าไม่ใช้ไฟส่องก็ลักษณะจะเป็นแบบอย่างนี้ครับอย่างนี้เอออย่างนี้ครับ ช่องแขนจะลึกนะครับจะลึก จะลึกมากนะครับ แล้วก็ จะมี จะมีคราบนะครับจะมีคราบ คราบเบ้าคือคราบดินดินอะไรเขาเรียกว่า ดิน ดินน้ำคล้ำนะครับที่ติดมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะครับ แล้วก็จะมีความสวยงามนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะ เหมือนเขาปาดนะครับหรือหลังกระดานนะครับเหมือนหลังกระดานที่เขาทำมาอย่างนี้นะครับ ก็ ของปลอมก็มีนะครับของปลอมก็มี นะครับของปลอมก็ ปลอมมาตั้งแต่ยุคก่อนนู้นแหละครับ แต่เราต้องดูให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆว่า ดูช่องแขนให้ลึกๆไว้นะครับแล้วก็ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อของพระเนี่ยให้เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับ และที่สำคัญนะครับคราบพวกนี้จะต้องติดแน่นมากเลยครับแน่นหนึบเลยนี่เนี่ยคราบ คราบเก่าๆที่ติดมาตั้งแต่สมัยก่อนนู่นนะครับ จะต้องแน่นมากนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อเอาน้ำ ฉีดๆแล้วก็เช็ดๆออกหมดนะครับไม่ใช่นะครับออกยากมากนะครับ เป็นคราบน้ำคล้ำนะครับที่ติดมาตั้งแต่ก่อนนู่นแหละครับ ตามซอกแขนนะครับ อันนี้ พิมพ์ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ ให้พี่น้องดูดีๆนะครับ ราคาซื้อขายก็น่าจะแพงพอสมควรนะครับเพราะว่า เป็นพระเบญจภาคีนะครับ พูดถึงว่าด้าน พุทธคุณนะครับเขาจะบอกว่า จะด้านเมตตานะครับด้านโภคทรัพย์นะครับ คือคิดง่ายๆ เวลา เอ่อคล้องคอนะครับ ไปทำมาค้าขายก็จะดีนะครับเขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้หรอก แต่พูดตาม ตำนานมานะครับเขาเล่าขานมาอย่างนั้นว่า เวลาเรา ไปค้าขายไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโภคทรัพย์เรื่อง แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เป็นด้านเมตตามหานิยมด้วยนะครับ นี่ฮะ เป็นดินที่ว่าละเอียดนะครับ พระซุ้มกอเนี่ยจะเป็นดินที่ละเอียดมากเลยนะครับละเอียดมากจริงๆผมก็ ให้เพื่อนๆนำมาชมวันนี้ก็ ก็เป็นดินละเอียดจริงๆแหละครับผมที่แรกผมก็ไม่รู้หรอกว่า ถ้าดินหยาบๆนะครับ ก็จะเป็นพระใหม่นะครับพระใหม่ แต่ยังไงก็ช่างนะครับ เพราะเป็นพระเนื้อดินยังไงก็ต้องส่องดูดีๆก็ยังไงก็ต้องมีเม็ดอะไรบ้างแหละครับ ติดติดอยู่เนี่ยในเนี้ยนะครับ ติดอยู่ตามร่องตามอะไรเงี้ยก็ต้องมีเม็ดอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับต้องมีนะครับ ถ้าว่า เป็นที่เขาทำเลียนแบบมาเป็นพวก ของเลียนแบบพวกเรทรงเรซินอะไรเงี้ยนะครับ จะไม่มีคราบพวกนี้นะครับนี่ไม่มีคราบเอ่อดินคล้ำไอ้น้ำคล้ำนะครับ เอ่อแล้วก็จะล้างออกง่ายนะครับ เนื้อก็จะละเอียดยิบเลยแหละครับแล้วก็แน่นตึบเลยแหละครับของปลอม แน่นตึบเลยนะครับเวลาเราส่องดูนะครับจะไม่มีเม็ดกรวดเม็ดอะไรสักนิดเลยนะครับ ของแท้จริงๆเราส่องดูแหละครับจะต้องส่องดูให้ดีๆนะครับจะมีเม็ดอะไรบ้างแหละสักหน่อยหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีแหละครับ เพราะสมัยก่อนเขาร่อน ร่อนก็ไม่ละเอียด ไม่ ละเอียดถึงขนาดนั้นหรอกครับอย่างน้อยก็ต้องมีหลุดลอดมาบ้างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย ก็ต้องมีรอยปริรอยอะไรบ้างนะครับ เนี่ยเม็ดอยู่ข้างบนนี่ครับเนี่ยก็ต้องมีติดมาบ้างเนี่ยข้างบนนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ย ผมไม่ได้เอาอะไรชี้ให้พี่น้องดูนะครับให้พี่น้องดูคร่าวๆนะครับ นะครับราคาก็สูงนะครับ จะเล่นถูกกว่าซุ้มกอลายกนกนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมคิดว่าพุทธคุณก็น่าจะเท่าๆกันแหละครับ พี่น้องก็ลองหาดูนะครับหา ดูเผื่อมีใครเขาปล่อยถูกๆแล้วก็เอามาลองเอามาห้อยคอดูนะครับเพราะว่า เขาบอกว่า ช่วยในการทำมาค้าขายนะครับ เป็นพระเกี่ยวกับโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมด้วยนะเขาบอกอย่างนี้นะ นะครับด้านล่างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดินก็จะเป็น คราบน้ำคล้ำติดอยู่อย่างนี้ นะครับพยายามดูพิมพ์ให้ดีๆนะครับดูพิมพ์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ ดูความเก่านะครับแล้วก็ดูมวลสารข้างในนะครับ ถ้าเป็นของ ที่เขาทำมาเลียนแบบจะไม่มีอะไรผสมเลยนะครับจะเป็นแค่เรซินอย่างเดียว แล้วก็ดำเมี่ยมนะครับ คราบพวกนี้จะไม่ค่อยติดแน่นเท่าไหร่หรอกครับ นี่องค์นี้ผมเอาให้พี่น้องดู นะครับเป็นวิทยาทานก็ได้มีโอกาสมาให้พี่น้องชมนะครับวันนี้นะครับมีลักด้วยนะครับลักติดอยู่แต่ว่าลักล่อนหมดแล้วนะครับนี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมีก้อนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ มีก้อนหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ก็ขอจบการถ่ายทอดวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนพาพี่น้องมาชมซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ